สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูทำให้ง่ายเลยค่ะ แต่ว่าอร่อยมากๆนะคะ หอมกลิ่นกระเทียมค่ะ คลุกเคล้านะคะ กับซอสนะคะ เข้มข้น แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กับเมนูหอยคีโตนะคะ แบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นบ๊อกฉ่อยนะคะ ที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ หั่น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 เป็นท่อนๆนะคะ ความยาวตามต้องการ หลังจากนั้นเอาไปล้างนะคะ กับเบกกิ้งโซดาให้สะอาดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก หลังจากนั้นเรามาบุบกระเทียมไปนะคะ ซึ่งเราจะใช้กระเทียมจีนนะคะ บุบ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 เลยนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ ให้เป็นลูกเต๋าลูกเต๋านะคะ พักส่วนนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันกันค่ะ กระทะกันเลยค่ะ เราจะใช้นะคะ น้ำมันนะคะ มากอกลงไปก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอากระเทียมนะคะ ลงไปเจียวค่ะ พอหอมและเหลืองนะคะ พักส่วนนี้ไว้นะคะ ตักเก็บไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาใส่น้ำมันกันต่อค่ะ และใส่บ๊อกฉ่อยลงไปนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ผัดนะคะ พอบ๊อกฉ่อยสลดนะคะ ซึ่งเวลาจะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นเลยนะคะ เราก็จะใช้ซีอิ๊วขาว ครีโตใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยคีโตนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดตลอดเวลาเนาะ ผัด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  และเราก็จะใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะจะได้นะคะ มีน้ำราดนะคะ เวลาทานอร่อยมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำมาจัดจานกันนะคะ โดยที่เราจะตักนะคะ บ๊อกฉ่อยที่ผัดเรียบร้อยแล้วสำหรับคีโตนะคะ ลงไปค่ะ ราดนะคะ ด้วยกระเทียมแต่งหน้าอีกนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ก็จะได้เมนูแบบง่ายๆกันแล้ว ลองไปทำกันดูนะคะ บอกเลยอร่อยมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ